สงสัยหิวข้าวครับ เอ้า มีคนถามหลายคน ถ้าเฟซบุ๊กอยู่กับพี่เมืองไทยจะพูดไหม อ้าว บักละ <laughs> โอ้ย กูย่านบ่เว้ากันอยู่ว่ะ เว้าบ่ สิเว้ากันบ่เดี๋ยว เมืองไทยกับเฟซบุ๊ก ต่อ ไอ้ต้อย ก็มีแต่คนถามบอกว่าถ้าเมืองไทยกับเฟซอยู่ด้วยกันจะคุยกันไหม น่าจะไม่คุยว่ะเนาะ น่าจะไม่พูดเนาะ คือสิบ่เว้ากันดอกเว้ย สิถามยังไงบ่ คือว่า <laughs> กันแม่นนอนห้องเดียวกันเนาะ นี่ก็คนบ่ปากกันเด้นี่ ตลก สิถามยังไงบ่ ฮะ มึงเนี่ย เว้าหยังก็บ่เว้า บ่ได้ เฮ้อ บ่ได้ เล่นเกมเพื่อนนี่ เล่นเกมต้องขอเมียก่อน บักหลารู้ว่ายามไอ้เต้ลาวสิเล่นเกมก็ต้องขอเมียเด้ ไอ้เมืองไทย ต้องขอเมียไว้ก่อน 3 ชั่วโมง คันบักหลามีเมียบักหลาต้องขอบ่ พูดน่ะ <laughs> เมืองไทย บ่มักแม่ญิงมักผู้ชายพะนะ นี่แม่ โอ้ยเนาะ แต่ว่าก้าวกับนกทรงมักอยู่เด้ เอาอยู่บ่ลูก บ่มัก บ่มักใหญ่บ่ อย่าไปมักใหญ่หลาย มีคนมักใหญ่หลายอยู่ เมืองไทยก็รู้อยู่ว่าผู้ใดมักเนาะ เพิ่นน่ะ <laughs> เครียดเด้อ อ่ะ สักแก้วนะเฮา ครับ ครับ อีหยังนะ ต้ม ต้ม โอเค น้องหล่ะ เขากับพี่กับน้องครับ กับมันนะ เสี่ยต้อย ยกมือหน่อยครับ ต้อย บ่ได้ เอ้ย น้องมาเล่นมาเที่ยวกันครับผม สิบอกกันจะค่ำบ่เอาคันอยู่ห้องเดียวกันเนาะ ฮะ สิเว้ากันบ่ อันนี้ก็เมืองไทย เลี้ยวแล้วนะ บ่เว้าคือกันนะ เมืองไทยว่าใหญ่เร็ววะ สิเว้ากันจักตัวบ่ <laughs> นี่แม่ มีแต่ยิ้มแม่ นี่มันคือกัน ตอนเมืองไทยส่งหลังตั้งแต่เป็นยูทูบเบอร์เริ่มเว้าแล้วเนาะ เออ เริ่มเว้าเนี่ย บัดเขาสัมภาษณ์คือเว้าโดนแท้ ส่งเว้าโดนนี่เด้เนาะ <laughs> เริ่มเว้าหลายเนาะ เออ แต่สิลามันก็ต้องเปิด อันนั้น เอาซดแก้วนะมา น้ำเปล่าเข้าไปนะ ดีใจหลาย สั่งมาให้จักจานนะ
สั่งแล้ว สั่งบักใหญ่เลย เออ รอก่อนเด้อ
รออีกจักหน่อย
แม่นสั่งอันนี้บักใหญ่เลย
สิเว้ากันบ่บัดนี้เอา ฮะ ไอ้เมืองไทยหล่อบ่ ใจดีบ่ บ่ สิบุ อ่ะ น้องอยู่เป็นเหรอ โอ้ยนะ ปังปังกินข้าวยังลูก เดี๋ยวไปเล่นน้ำเด้อ อะไรเมืองไทย ไอ้สิกินหยัง ไอ้เมียกับบ่ว่าเด้อ ฮะ
เมียอ้ายดีเนาะ
แต่ว่าไอ้เฮ็ดกับครอบครัวดีเด้ สิไอ้สิเป็นจังได๋ไอ้ก็เป็นห่วงเมียเด้ คันเมียเผลอไอ้ก็จังว่ากันไหม <laughs> เว้าหยังกับอ้ายจักหน่อยบ่ มักอ้ายเจบ่ มักในนิสัยบ่ บ่ปากบ่เว้าคือกันเนาะ
ได้แล้วนะ
ฮะ มักในเจบ่ มักบ่ลูก เฮ้ย เมืองไทยเคยตีกันเอาพ้นบ่ เอ้า เมืองไทยชนะหรือแพ้ ฮะ ชนะไผ ชนะน็อก ชนะพ่อบักลา เว้ย พ่อบอม โอ้ย ว่าสิบ่เว้านำเราเด้ เอา มื้อเนี่ยเดี๋ยวก่อน
รับ
โอ้ ไม่ขาดเจแล้วครับ ครับ ครับ โอ้ ครับผม
เหลืออีกจานหนึ่งนะครับ
เล็ก ผู้ใดสั่งสองจาน
สั่งไปฝั่งนั้น
เออ สั่งไปฝั่งโน้นเลย อันนี้เป็นน้ำบ่
เอากินกับข้าวรอ
มา กินกับข้าวรอข้าวกันเด้อ ไอ้ โอ้ คุณนะครับผม
โอ้ เดี๋ยวสิถ่ายรูปอันจะบัตรนะ
ไหนคุณครู
อันนี้กินอยู่
มึงใจว่าบ่กล้ามานั่งกับไอ้หลวงนี่แต่คนซาได้บัดนี้ บัดนี้เวลามานั่งเป็นได้บัดนี้ ไอ้ถามเนี่ย ไอ้หลวงดีบ่ สุดๆ บ่เนาะ มีแต่หัวใจกับพี่กับน้อง ย่านแต่บักหลาบ่ได้กิน สุดยอดบ่ บ่ที่ไอ้ทำดี ไอ้อยากยืมเงินตัว แซ่บบ่ลูก โอ้ย คือบ่เว้าแท้เนาะ ลูกชายหลานน้อยไงเนี่ย
ดูอย่างเดียวเลย
ป๊าด ต้อย ดูเด็กกุ้งเต็มปากเลยพุ่นน่ะ เป็นกุ้ง
เป็นลูก
เอาเด้อลูกเร็ว เอากับแม่เร็ว
กระเทียม
อ่ะ ลูกพี่
เออ
ครับเฮียครับ เฮีย ครับเฮียเนาะ อ่ะ ลูกเฟสนะ เดี๋ยวสิว่าบ่ลองบ่ฮัก
เออ ซิมคนละตัวสิก่อน
คนละตัวก่อน โอ้ ลูกเอเมน
ของแท้
ข้ามซื้อ ข้ามซื้อ
เออ
อ่ะ น้องเก่ง
ครับ ขอบคุณครับ
เอาปังๆ กิน
อ้าว
เอาซอสใส่นะ เอาซอสใส่
นะ เนี่ย อันนี้งานจะลองจะลอง เอาเมียข่อยเป็นระบาดเนี่ย เอาเมียกินตัวใหญ่ กินได้ไหม
ได้แล้วครับ
นี่คือ เขาบ่กินก็ได้ เอา คือคนละตัวพอดีตัวนี้
แม่น ซิมเบิ่ง แต่แซ่บไปสั่งไหม ใส่น้ำจิ้ม
นี่ยังก็ตำ ตำ
มันยังก็ลูก
บ่แม่นด้วง
ด้วง
บ่แม่นด้วง
บ่แม่นด้วง กั้ง กั้ง ลูกกั้ง
โอ้
มัดกุ้งมันบ่เนี่ย
เป็นไงบ้าง
อันใดก็ลูก เชียร์ผู้ใด เชียร์หน้าเมืองไทยบ่ เชียร์แฮงบ่
เชียร์น้ำเฮีย
น้ำเฮีย
น้ำเฮีย แม่ขนาด
เตะน้ำผมไหมครับ
ผู้ใดก็
รปภ
เตะนะเสียแห้งกันกว่า
เชียร์หน้าเมืองไทยว่าซั่นโอ้
สำหรับมื้อนี้ก็มีความสุขครับผมเมืองไทยชนะแล้วก็ น้องนุ่งมาเล่นน้ำครับผม มาเล่นน้ำกันมาเยี่ยมมายาม ครับผมบางแสนเสียต้อย ครับนี่ก็เสียต้อยครับผมกับครอบครัวกับได้รู้จักกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับผม เมืองไทยไม่ทำให้ผิดหวังครับเสียต้อย สเต็ปเหรียญเมืองไทยตัวเดียวเลยนะ
เมืองไทย
น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า300,000นั่นน่ะ
จ้า
จ้า เมืองไทยที่ดีครับผมน้องนุ่งมาเล่นน้ำครับครับ เอาไรบ่ เอาไรจังหน่อย เอาไรบ่ ก็บ่เว้าเนาะเอาไรบ่ไรก็ได้
พูด
เอ้ย พ่อไป เอาไรบ่ครับ
ว่าสวัสดีว่าเป็น
ครับ น้องหลาเอาไรบ่ครับ
ไม่อยากวันไหน
เด้อ ถ้าเขาน้องนุ่ง
ย่ำลดน้ำหนักกันอยากทุกอย่างวะ
อยากดิ
ลดเสร็จแล้ว
ฟัง
ไปร้านนั้น
ไม่
ฟังเลยเอาไรบ่ลูก
มามาเดี๋ยวตักกัน
เอาไรบ่ เอาหน่อยๆพ่อ
กินไหม
หยอกโอ้ยเลยสิเครียดตักเอาตักให้น้องนะ
ปังปังกินอะไรปังปัง
กินเอาพี่น้องเด้อเสียต้อย ขอบคุณเสียต้อยนะครับที่เป็นเจ้ามือวันนี้ หันหลังแทง
ก็บอกเมืองไทยเลี้ยงเอาบอก
อะไรนะ เมืองไทยเลี้ยงนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ อะไรลูก สั่งมาในหมดยังคุณครู เนี่ยจะน้องไปยิ้มแล้วอ่ะ
เอาไว้ได้พี่
ฟังแค่
เอาไปพูด
ไปฝั่งโน้นเลยจานหนึ่ง ไปแล้ว
มาหลายคนมือนี่มาหลายคน
แซ่บๆครับมื้อนี้ อันนี้คือยำอะไรไม่รู้ครับบ้าน เมาบานี่
ปาด โอ้โห
พี่น้องเลยเมืองไทยเอาอันนี้ออกหน่อยเร็ว
กินยังไงหมด
เอาเมืองไทยเอาหม้อออกก่อน
เออเออ แมนแมน
แว่นเอ้ยแว่นเอ้ยมึงมาได้แว่นเอ้ยเมืองไทยหยิบออกนะ บ่ได้ญาติแต่น้องบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย บอกคุณเสียตัวให้คือเราล่ะ ผ่านนี่จักบาทปะ
พี่ 3,000นู่นมั้งนี่
เออแต่แพงอยู่เด้
ฮะ
น่าจะ3,000อยู่นะ
ปาด้
โอ
ลุงสิบ่ต้องสั่งจักอย่างเลยว่ะ
โอ้พี่น้อง เอาไปฝั่ง
ป
กินหมดคืน
นู้น
าด
ก็ขอบคุณเสียต้อยนะครับ เหมือนเดิม 1,200นะครับ
เออ
เมืองไทยบวกเมืองไทยมาเยอะ
เมืองไทยเลี้ยง เอ้
เอเมนขอบคุณนะต้อยเร็ว
ตบมือให้เสียต้อย ขอให้ร่ำไปรวยเย้
ขอบคุณแล้ว เย้
ขอบคุณเสียต้อยนะครับที่เป็นเจ้าภาพ เบาไปแล้ว
ถ้าเมื่อวานเมืองไทยไม่ลุกขึ้นมาก็เรียบร้อย
อะไรนะ
เมื่อวานถ้าเมืองไทยไม่ลุกขึ้นมาก็เรียบร้อยครับ
อะไรนะ ขอบคุณเสียต้อยนะครับ
อ่ะกินเลย
โอ้
ปูไข่ดอง
ไข่ดองน้องเฟสนะครับ กว่าจะกวดแล้วปั้มบันนี้อ้ำ สะใจครับมื้อนี้ครับ เสี่ยต่อยได้เมืองไทย บอกคำเดียวว่าโอ้เมืองไทย ดีใจหลายเมืองไทยเราเต้นของหมู่เขานะ
เราว่าถ้าเมืองไทยบ่ลุกเราก็หงายหลังก็ได้
บอกประมาณ
เออ
เอ้าไปอีกแล้วบ่เร็วนี้
โอ้
ที่ห่อได้ไหม
ห่อให้หน่อยห่อหมดเลยจ้ะ มันอิ่มแล้ว
อ่ะเอาเดี๋ยวเมืองไทยป้าสะใจบ่เนี่ย กินเอเมน
ป๊าด
เอามึงกันนะวันฉลองกันนะ
เอา
อันนี้ก่อนคุณครูขอซิมในเด้อพี่มันเอาไหมเพื่อน
ห้องจานลูกห้องจาน เอากิน
เพื่อน
โอ้แซ่บคักมือนี่ติ เอาพอลองสดครับมีไงกันนะ
วันนี้เขาคือมีความสุขมากเมืองไทย โอ้
นานทีนะพี่นะ
อันนี้ก่อน
นานทีนะ
นั่นนะที่
เออบ่เป็นหยังดอกมากันครอบครัว
ครอบครัวไงเฮา
เออ
เมียประมาณนำแล้วเลย
<laughs>
อันนี้ลูกเอเมนมึงไงบอกคุณครูได้แซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่ครับ ฮะ
มันคิดด่วนเนี่ยมันคิดด่วน
มันคิดโดนมันบ่ <laughs> เคยกิน
มา
ปูอันนี้
เอา เก่ง
เก่งกิน